พบกับดุ๊กเช่นเคยกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกๆท่านเลย วันนี้ดุ๊กมากับเจ้าส้มซ่านะครับผม Mini Cooper S ปี 2015 ครับผมนะโฉม F56 เลขไมล์น้อยครับแค่ 89,000นะครับรุ่นท็อปมาพร้อมกับราคา 1,269,000 ได้มินิสวยๆ สภาพพร้อมใช้แบบนี้ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับ ฝากกดหน่อยนะครับ กดหน่อยนะครับ กดเลยครับพี่ พี่ยังไม่ได้กดเลย กดเลย
พอเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วในเครือ BM เนาะก็ดึงฝากระโปรง2ครั้งแล้วก็สามารถยกขึ้นแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องมาหาสลักนะครับผมสะดวกอันนี้อยากให้ทุกยี่ห้อเป็นแบบนี้นะ มันง่ายจริงๆนะครับ รถเดิมๆนะครับผมไม่มีทำสีไม่มีขยับนะ รถไม่มีประวัติชนหนักนะครับ ห้องเครื่องแน่นๆนะครับ ก็สภาพเครื่องโอเค นะครับผมไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเจ้านี่ก็อย่างที่เห็นนี่ Twin Power Turbo เขาใช้เครื่องเบนซิน 2,000 ซีซีเทอร์โบนะครับผมขับเคลื่อนล้อหน้าเนาะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 192 คันเล็กแค่นี้ 190 ม้า โอ้โห กับเกียร์ออโต้ 6 สปีด ขับสนุกสุดๆครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ 10 กว่ากิโลเมตรลิตรทำได้สบายๆ ด้วย body ที่เล็กแบบนี้นะครับผม ถ้าใครเท้าเบาๆเกิน 15 มีให้เห็นแน่นอน เดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันต่อครับผม สภาพสีสวยมาก เน้นจี๊ดจ๊าดตามสไตล์มินินะครับ อันนี้เดิมๆโรงงานเนาะ ก็มีแถบดำคาดฝากระโปรงให้หลังคาดำนะครับ มีรอยนิดเดียวจริงๆนะครับผม ก็อย่างว่าเนาะรถมือสองเสน่ห์อยู่ตรงนี้แหละนะ มีตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยได้ราคาที่ดีมากๆ ไฟหน้าก็เป็น Daylight แบบ LED แล้วเปิดปิดออโต้นะครับ ปัดน้ำฝนออโต้นะฮะ นี่ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับ พร้อมโลโก้ S ตรงนี้นะครับ บ่งบอกว่าเป็นตัวแรงนะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผม โอเค ล้อเดิมโรงงานขอบ 18 มาพร้อมกับยางไซส์ 225 ตัวยางสภาพยังดีนะครับผม แต่ก็ ใช้ไปสักพักก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับผม เพราะตัวยางที่ได้ไปเป็นปี 2019 นะ ฮะ ข้างๆเจอไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมแบชตัว S แบบนี้นะฮะ กระทัดรัดครับนี่ ข้างรถเนี่ยมันไม่ได้ยาวมากนะครับ แล้วก็ฐานล้อยาวดู ล้อนี่เกือบจะติดกันชนหน้ากันชนหลังอยู่แล้วเพิ่มการเกาะถนนแล้วก็เพิ่ม feeling ในการขับขี่ให้สนุกมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายสไตล์มินินะครับ ไฟท้ายคู่นี้นี่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่มันก็มีของแต่งเปลี่ยนนะเป็นลายธงชาติอังกฤษเนาะธงยูเนียนแจ็คนะครับก็จะสวยกว่าเดิมอีก ท่อไอเสียออกกลางนะครับ ช่องเก็บของด้านหลัง นี่ก็มีช่องเก็บของให้พอสมควรนะครับแล้วก็มีช่อง extra ตรงนี้ด้วยนี่ ขยายพื้นที่เก็บของได้พับเบาะได้2ตอนเก็บเพิ่มได้อีกนะครับผมแผ่นปิดสัมภาระตัวนี้ก็ยังไม่หายนะยังอยู่ครบนะครับถือว่าสมบูรณ์มากๆ เปิดมานะครับเราก็จะเจอกับกระจก frameless นะฮะแบบนี้เนาะ ก็เน้นความสปอร์ตนะครับ ถามว่าเสียงเข้าไหมตอนขับเร็วๆมันมีบ้างอยู่แล้วแหละมันไม่มีขอบนะครับผมปฏิเสธไม่ได้นะฮะการดีไซน์ก็เน้นตกแต่งด้วยสีดำนะครับผมเป็นแบบ เป็น no black เนาะหรือ black high gloss ทุกอย่างดีไซน์เป็นกลมๆชอบมินิตรงนี้แหละมันดูน่ารักดีนะครับ ช่องเก็บของข้างประตูใหญ่พอสมควรนะครับผม พวงมาลัย multifunction สภาพสวยๆเบาะเป็นหนังนะครับ ผสม Alcantara ในด้านข้าง เบาะเป็น manual นะ โฉมปีนี้ยังเป็น manual อยู่นะครับยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าเหมือนรุ่นปัจจุบันแต่ก็ได้อารมณ์ดิบๆสปอร์ตสปอร์ตเดี๋ยวไปสตาร์ทรถกันดีกว่าครับผมกุญแจก็ยังหน้าตาคล้ายๆเดิมนะครับผมเป็นกลมๆแบบนี้เนาะ ปลดล็อกนะครับล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกฝาท้ายนะฮะ แต่คันนี้เป็น push start แล้วก็ขออนุญาต วางกุญแจไว้ก่อนแล้วก็นี่เลย ปุ่มสตาร์ทเหมือนเครื่องบินนะครับอยู่ตรงนี้นี่เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้ มันเท่ดีนะ เบาแอร์นิดนึงนะครับเสียงลมมันดังเกินไป โอเค โอ้โห ร้อนสะใจจริงๆครับกรุงเทพช่วงนี้นะครับ คาดว่าที่จังหวัดอื่นๆก็คงเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงดูแล เรื่องน้ำด้วยนะต้องดื่มน้ำบ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเป็น heat stroke โอเคครับเข้ามาจะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะฮะข้างซ้ายก็เป็นปุ่ม Cruise Control นะครับขวาก็เป็น เมนูความบันเทิงต่างๆรวมไปถึง สั่งงานด้วยเสียงแล้วก็รับโทรศัพท์ การปัดน้ำฝน อยู่ด้านขวานะครับแล้วก็ก้าน ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะฮะ ปุ่มไฟก็จะเป็นบิดๆครับผมอยู่ตำแหน่งเดิมก็คือตรงนี้นี่ เดี๋ยวโฟกัสก่อนนี่ เลขไมล์ 89,000นี่ ไมล์น้อยๆสภาพสวยๆนะครับผม เครื่องเสียง Harman Kardon อยู่ตรงนี้ นี่สแตมป์มาแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้ เสียงที่ ค่อนข้างแน่นเราใช้คำพูดแบบนี้ให้เสียงค่อนข้างแน่นนะครับผมสำหรับดุ๊กเท่านี้เพียงพอแล้วดุ๊กไม่ได้หูเทพอะไรขนาดนั้น กระจกมองข้างมองหลังตัดแสง เป็นประโยชน์สำหรับรถเล็กๆแบบนี้นะฮะ หน้าจอกลางนะครับผมปรับหน้าจอกลางขออนุญาตเรียก iDrive แล้วกันไหนๆก็มันเครือ BM อะเนาะก็สามารถเลื่อนได้นะครับผม ตามหน้าเมนูเลยนะฮะถัดลงมานะครับก็จะเป็นแอร์แยก2ฝั่งนะครับ ปุ่ม Auto Start Stop นะฮะแล้วก็ Traction นะครับแต่ชอบจริงเลยปุ่ม Start อันเนี้ยเท่มากนะครับถัดมาเป็นที่ใส่แก้วน้ำนะครับแล้วก็ปลั๊ก USB แล้วนะครับนี่อยู่ตรงนี้ ปลั๊กจุดบุหรี่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ปรับปุ่มต่างๆอยู่นี่แล้วก็ ของมินิเนี่ยโหมดเขาจะอยู่ตรงนี่เลย เป็นรอบคันเกียร์นะครับก็ โยกซ้ายขวาแบบนี้นะฮะก็จะมีอยู่3โหมดนะครับ นี่Maximum Go Kart Feel ใน Sport Mode นะครับผม โหมด Medium นะครับแล้วก็โหมด Green นะฮะก็คือคล้ายๆ Eco ของ BMW นั่นแหละก็เน้นประหยัดน้ำมันนะครับ Sport ก็เน้นความสนุกในการขับขี่อย่างเดียวเลยนะฮะ ดูสภาพ อื่นๆก่อนเนาะเบรกมือแบบดึงๆนะครับพนักวางแขน ที่มีช่องเก็บของ แล้วก็ยกขึ้นได้แบบนี้ด้วยนะฮะ ก็เผื่อเกะกะไม่วางแขนหรือว่าจะดึงเบรกมือเราก็ต้องยกนี่ก่อนนะไม่งั้นมันติดกันนะครับ เบาะสวยๆครับผม manual นะฮะเน้น manual อย่างเดียว เกะหน้านะครับ สภาพคอนโซลทุกอย่างค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับผม โอเคมาพูดถึงการขับขี่กันช่วงล่างแน่นพวงมาลัยแน่นนะครับขับสนุกตามสไตล์มินิอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่นิ่มนะ โอเคแหละมันดีกว่าเมื่อก่อนนะครับถ้านับจากรหัส R รุ่นก่อนหน้านี้ดีกว่าเมื่อก่อนก็คือเป็นนุ่มหนึบยิ่งขึ้นแต่มันก็ไม่ได้นุ่มใช้คำว่ามันไม่นุ่มนวล feel รถมินิเนาะเน้นขับสนุก สไตล์โกคาร์ทนะครับก็จะเด้งๆหน่อยนะฮะแต่ขับมันจริงเกาะถนนมากๆนะครับผมประหยัดน้ำมันมากกว่าที่คิดด้วยเดี๋ยวไปดูเจ้าเบาะเสริมด้านหลังกันดุกเรียกว่าเบาะเสริมเลยเพราะมันนั่งได้นิดเดียวนะครับไม่ใหญ่มากเดี๋ยวเข้าไปนั่งให้ดูครับสูง172เองนะเข่าชนน่ะ เพราะฉะนั้น สูงกว่าดุกนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับปัญหาเกิดอยู่แล้วนะฮะ นั่งเบียดเบียดไปได้ระยะสั้นๆนะฮะโอเค ช่องเก็บเอกสารสภาพ สมบูรณ์นะครับผม แล้วก็มีกล่องใส่เศษตังมาให้นะครับเป็นแก้วนะฮะ ส่วนใหญ่เจ้าเนี้ยก็จะหายนะครับคันนี้ยังมีอยู่นะฮะ ด้านข้างก็มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้นะครับ ลำโพงหลังก็เป็น Harman Kardon ด้วยนะฮะ จุดยึดเบาะเด็กได้2ตัวนะครับ นี่สภาพเบาะหลังสวยๆนะฮะเด็กๆอ่ะนั่งได้นะครับแต่ก็ไม่ได้กว้างมากก็ยังเบียดเบียดอยู่ดี มันควรที่จะใช้2คนก็พอเอาไปรถขับสนุกสนุกไประยะใกล้ๆแต่ว่าขับมันมาก คุ้มนะครับ 1,269,000ได้ Mini Cooper S สภาพนี้นะ ได้เครื่อง Twin Power Turbo แล้วประหยัดน้ำมันแล้วนะครับผมตัวก่อนก็ประหยัด แต่ตัวนี้ประหยัดกว่าได้ความแรงที่มากกว่าประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกต่างหากตามเทคโนโลยีสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าเจ้า Mini Cooper S คันนี้เหมาะใครบ้างครับเรียบร้อยกันไปนะครับกับรายละเอียดสภาพความสมบูรณ์ของเจ้าส้มซ่าคันนี้นะครับทวนก่อน Cooper S นะครับ F56 ปี 2015 นะครับเลขไมล์ 89,000 นะฮะได้สวยๆแบบนี้เลยกับราคา 1,269,000 เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็มมาดูกันดีกว่ามันเหมาะกับใครบ้างแน่นอนคุยกันไปในรถแล้ว เหมาะการใช้2คนนะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ 3-4 คนไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งข้างหลังมันค่อนข้างแคบแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กๆไปได้หรือจะใช้เป็นคันที่2ของครอบครัวเอาไว้ขับสนุกๆนะครับไปห้างในวันหยุดไปดูหนังในวันหยุดเนาะ หาที่จอดง่ายเล็กๆกระทัดรัดนะครับตัวจี๊ดเลยแหละนะฮะ Feel like go kart เนี่ยตามที่หน้าจอเมนูมันบอกไว้ครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายคันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ช่อง No Name กับ Car Banana ด้วยนะครับขอพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมครับ No Name กับ Car Banana นะครับครับวันนี้ดูขอตัวก่อนแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ